เร็วๆนี้เขาคนนั้นจะทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาดีขึ้นบ้างไหมคะอ่ะมาจ้าสวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอในคลิปแบบ random นะจ๊ะคลิปนี้เรานะคะก็จะไปเปิดพลังงานของเขากันนะคะว่าเร็วๆนี้นะเขาเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาดีขึ้นบ้างกว่าเดิมบ้างไหมเออมาดูกันเลยให้คุณนะคะนึกถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะคนที่คุณอยากถามถึงค่ะแล้วส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอเหมือนเดิมจ้า แม่หมอก็ขอห้าใบค่ะ อ่าขออีกครั้งนะคะ มาดูกันเลยเขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นบ้างไหม The Empress เอ่อ อัศวินถือเหรียญนะคะ อะไรในแปดถ้วยว้าว สองเหรียญนะจ๊ะและ และเจ็ดถ้วยค่ะ ใต้สำรับนะคะเป็นอะไรเอ่ยใต้สำรับนะคะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ Page of Cups นะ โอเคแม่หมอมีความรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวขอวิเคราะห์นิดหนึ่งแล้วกันนะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาว่าค่ะดีขึ้นไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณน่ะยังคงเป็นตัวเลือกของเขายังไงก็ไม่รู้เลย คือจะบอกว่าอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะคุณนะคะเป็นเป็นคนที่ดีมากๆเลยคนหนึ่งสำหรับเขานะคะแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าด้วยความ ด้วยอะไรหลายๆอย่างบางบางทีคนคนที่ดีมักจะมักจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับใครสักคนหนึ่งอะเออนึกออกไหมคือเราอะดีหมดทุกอย่างแต่ว่าสำหรับเขาอะคือมันมันยังไม่ใช่ไง เขาก็เลยเหมือนกับแบบว่ายังยังแบบเนี้ยเออยังคงยื้อแต่แต่ถามเขาเนี่ยนะคะจะ เอ่อจะตัดความสัมพันธ์กับคุณไปเลยสักทีเดียวไหมอะไรแบบนี้นะคะแม่หมอว่าไม่นะคะเขาก็ยังคงจะยืดเยื้อความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาได้ค่ะต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าจะมีอะไรดีขึ้นไหมนะคะแม่หมอว่ายังยังที่จะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคนคนนี้เนี่ยนะคะยังไม่ให้ความมั่นใจยังคงไม่ให้ความมั่นใจแน่ใจต่อคุณเลยยังยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณและเขาเนี่ยนะคะดีขึ้นเลยเออ คือเขายังคงไม่พร้อมอะค่ะแม่หมอว่าเขายังไม่พร้อมเขายังมีตัวเลือกนะเออจริงๆเขายังมีตัวเลือกเขาก็มีคนคุยมีมีคนที่เขาว่าดูดูคนอื่นๆนี่ค่ะที่นอกเหนือจากคุณอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคุยกันนะคะคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะอันนี้ก็คือชัดๆเลยเขาเนี่ยนะคะก็ยังคงให้คุณนะเป็นสถานะคนคุยของเขาก่อนอืมยังยังไม่คิดที่จะพัฒนานะคะไปไปได้ไกลกว่านี้เออสักนิดนึงเนี่ย นี่แหละค่ะประมาณนี้เหมือนเหมือนเขาเป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครยังไงไม่รู้เขาเขายังโอเคเขายัง เขายังชอบที่จะเป็นแบบนี้อยู่อ่ะอืมยังยังยังชอบที่จะเหมือนกับว่ามีตัวเลือกเหมือนกับว่าคบกับคนนู้นคนนี้คุยกับคนนู้นคนนี้โดยที่โดยที่ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับกับคุณนะคะเขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะคุณก็อาจจะยังคงเป็นคนคุยของเขาทั่วๆไปอะไรเงี้ยเป็นคนคุยเอ่อเป็นคนที่เขายังยังไม่ได้ให้ความชัดเจนแก่เรามากพออะไรเงี้ยกับกับเราแบบจริงจังแบบเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมนะ อืมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเนี้ยเนาะเอื่อยอีกอย่างนึงนะคะคนคนนี้ต้องบอกเลยเขาเป็นคนช้าเป็นคนช้าเป็นคนเอื่อยเป็นคนที่แบบว่าไปเรื่อยๆก็ฉันพอใจแบบเนี้ยฉันฉันจะอย่างเงี้ยฉันก็ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาจะต้องเฟ้นหาจะต้อง ค้นหาคนที่เขาคิดว่ามันมันดีที่สุดสำหรับเขาว่าเออคนที่เขาคิดว่าใช่คนที่เขามั่นใจและนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาเขาถึงจะเลือกที่จะเป็นลงเอยหรือหยุดที่ใครนั่นเองค่ะคือจะบอกว่าแล้วคนแล้วคนนี้นะที่คุณมาถามถึงก็คือจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างไม่ค่อยแคร์ใครนะเออค่อนข้างไม่ค่อยแคร์ใครค่อนข้างเย็นชา ถ้าเขาบทที่จะเขาไม่เอาใครหรือว่าเลิกคุยกับใครก็คือเขาก็หันหลังให้เลยนะคือเดินเดินหนีเดินออกมาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีการที่จะแบบ เอ่อไม่ไม่มีการที่จะเหมือนแบบว่า มีเยื่อใยหรืออะไรแบบเนี้ยอืมนั่นค่ะเขาจะเป็นคนเป็นคนช่างเลือกเป็นคนมีตัวเลือกเออพูดง่ายๆยังมีตัวเลือกมีอะไรในความสัมพันธ์อยู่แบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยสำหรับคุณนะคะสำหรับคุณคุณยังเป็นคนที่เขาอยากรักษามิตรภาพดีๆไว้นะเออคุณคุณยังเป็นคนที่เขาเนี่ยนะคะไม่อยากที่จะเดินหนีหรืออะไรแบบนี้นะยังอยากเก็บคุณไว้ยังอยากติดต่อคุณไว้ถ้าเกิดว่าชาว Random ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเออแบบว่าคุณเองก็ไม่ได้ซีเรียสหรือคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากนักอย่างเงี้ยคุณก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามสบายสบายค่ะตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังอย่าไปซีเรียส กับมันเยอะอย่าไปอย่าไปแบบคาดหวังกับคนคนนี้เยอะอะไรเงี้ยพอถึงวันหนึ่งแล้วอ่ะที่ที่เรารู้สึกว่า เออเราพอแล้วเราไม่อยากรอแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่ะวันนั้นเราก็ค่อย move on เราก็ค่อยเออเลิกรอเขาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รอไม่อะไรเงี้ยเราก็แบบ เหลือเหลือแค่เพียงมิตรภาพดีๆต่อกันเหลือแค่เพียงคนคุยที่ที่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแค่นั้นพอแต่อย่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเออเนี่ยเขาจะทำอะไรดีๆเออบ้างหน้าดีๆให้ความสัมพันธ์นี่ดีขึ้นบ้างหน้าอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับเขานะคะประมาณนี้แล้วกันอืมแต่ถามว่าคนคนนี้มีความคาดหวังในความสัมพันธ์สูงไม่มีนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกไงเพราะเพราะความที่ว่าเขาคาดหวังในความสัมพันธ์สูงถ้าถ้าเขามีแฟนนะถ้าเขามีคนที่จริงจังนะเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยมีเหตุผลที่เหมือนกับว่าเขายังคงลังเลเขายังคงขอดูดูขอชั่งใจคุณไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วในขณะเดียวกันก็ ก็อาจจะมีการแบบมองคนนั้นคนนี้ไปด้วยอะไรอย่างนี้นะเออในในสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคนคุยคนอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะเป็นแบบนี้แหละอืมซึ่งแม่หมอเองก็คิดว่าพลังงานส่วนใหญ่ของชาว Random เนี่ยสถานะของพวกคุณก็น่าจะเป็นสถานะที่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอาจจะเป็นคนคุยเป็นอะไรแบบนี้ค่ะยังไม่ได้แบบเอ่ออยู่ด้วยกันหรือ เอ่อสร้างความสัมพันธ์กันที่มันแบบว่าแน่นแฟ้นที่มันแบบจริงจังกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะประมาณนี้เนาะอืมนะคะก็โอเคก็ดูๆแล้วกันท้ายที่สุดนะคะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่อันนี้แม่หมอจะบอกทุกครั้งบอกตลอดนะคะอยากให้ทุกๆคนเลือกในสิ่งที่มันแฟร์ต่อหัวใจตัวเองนะการที่มันที่มันไม่ทำให้เราแบบ รู้สึกแบบ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกเอ่อเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มากจนเกินไปนะคะใดๆก็คือหัวใจของเราตัวเรานี่แหละก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะจ๊ะเราก็ต้องพึงคิดไว้เสมอนะคะว่าเราเนี่ยนะไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะเออเราไม่ใช่ตัวเลือกไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะคะ ตัวเราเองก็มีคุณค่าเพียงพอที่จะพบเจอกับคนดีๆที่เป็นของเราจริงๆนะจ๊ะถ้ารู้สึกว่าเปลืองเวลารู้สึกว่าไม่แฟร์ต่อตัวเราเนี่ยนะก็ให้ลองหันกลับมาคิดใหม่เนาะหันกลับมาคิดใหม่แล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองดีกว่าจ้านะเพราะเราก็มีคุณค่าในตัวของเราด้วยกันทั้งนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องรอใครไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองไปเป็นตัวเลือกของใครนะโอเคแม่หมอก็ฝากไว้ประมาณนี้ละจ้าอ่าเป็นยังไงกันบ้างพอฟังแล้วนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่หมอนะว่าเรื่องราวของเราในชีวิตจริงเป็นยังไงตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะก็มาพูดมาคุยมาคอมเมนต์กันได้นะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะจ๊ะมาพูดมาคุยมาระบายมาปรึกษาหารืออะไรกันได้นะก็ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเขินเลยมีอะไรก็คือเล่าเล่าเล่าออกมาให้หมดเลยแม่หมอก็พร้อมรับฟังนะจ๊ะเราก็จะได้มาช่วยแบบ เหมือนช่วยกันแก้ปัญหาเราช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันปลดล็อกไปด้วยกันนะจ๊ะจะได้รู้ว่าจุดที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนนะเออแล้วเราก็จะได้มาแก้ไขไปด้วยกันค่ะเพื่อความสบายใจเพื่อความปลดล็อกของเรานะเอออ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย